สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับผม ฉีดยาบำรุงคือเก่าครับ เพราะว่านกที่ได้มาก็คือว่าเป็นนกปลอมนะครับ นี่อาจจะใส่คาโตซานประมาณ 7 ซีซีครับผม 5 6 7 ครับ ใส่ประมาณ 7 ซีซีนี่ ตัวที่นอนอยู่นี่ครับผม ก็น้องบ่ค่อยมีแฮง แต่ว่าสิจับผู้เดียวได้บ่ อันนี้ผมตั้งกล้องกะว่าบ่ให้ออกจากมุมนี้ครับผม ก็เบิ่งครับ ลองเบิ่งว่าผมจะฉีดน้องได้บ่ครับผม ก็นี่เข็มนี่ก็จะเป็นเข็มที่ 3 ครับ เซตนี่คือ 3 เข็มครับ ลองมาเซต 3 เข็มเขาจะฉีดได้บ่ครับผม เรียบร้อยครับผม เข็มงอหน่อยหนึ่ง <laughs> เข็มอาจจะงอหน่อยหนึ่งครับผม ก็พอดีน้องเขาก็เมื่อยๆครับผม ช่วงแดดร้อนๆนี่ก็ถามว่าฉีดได้บ่ ก็ฉีดได้ครับ เบิ่งอาการนกเป็นหลักครับผม ก็ลุกแน่บ่ค่อยลุกแน่ครับ ก็ต้องมาลุ้นครับผม นี่แหละครับ การเลี้ยงนกกระจอกเทศ ผู้ใดเลี้ยงไว้จ่อยหลายก็บ่ดีครับ มันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะครับผม การเลี้ยงมันก็ต้องมีของบำรุงครับผม จำพวกหัวอาหาร ฮำ ผักบุ้ง หญ้าผักบุ้งนี่ เอามาแยกเป็นว่าหัวอาหารข้นดีกว่านะครับเนาะ หัวอาหารข้นก็คือจำพวกหัวอาหารเป็ดไก่จั่งซี้นะครับผม อย่าทำลูก อย่า เป็ดไก่ครับผม แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีเป็นจำพวกฮำ จำพวกปลาป่น จำพวกหอยบดนะครับผม นกกระจอกเทศเขายังต้องการนะครับผม ถ้าเกิดว่าผู้ใดจะเลี้ยงก็ควรศึกษาครับผม เมื่อเวลานกใหญ่มาจะบ่ได้มีปัญหาครับ อันเวลานกน้อยบ่เป็นหยัง แต่ว่านกใหญ่จั่งซี้ก็มันต้องบำรุงครับ คันบ่บำรุงมันก็สิ นกก็วัยที่เจริญไข่ก็ยังก็บ่ทันได้ไข่จั่งซี้นะครับผม ตอนนี้ก็ 2 ปีกว่า ก็มีเวลาอีกประมาณเกือบปีครับ แต่ว่าก็อ้วนขึ้นมาแล้วครับผม ก็ฝากไว้ครับผม สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม การดูแลเบื้องต้นของนกกระจอกเทศกันครับ สวัสดีครับ